ตรงนี้เดี๋ยวฉากจะออกนะ
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าประตูเลยครับหน้าประตูเลยครับ
นี่
เติมแบตกล้องด้วย
น้องขาเดี๋ยวแท็กรูป
เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้ากันไป
กับลูกตั้มขอบคุณนะคะ
โอเคนะเจอกันข้างล่างอีกทีครับ
พี่ออนพี่ออน